ใครที่อยากลบแอปที่ติดมากับเครื่อง ในระบบ Android เพื่อเพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์ของเรา สามารถทำได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับครูกุ้งสอนไอทีเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมาบอกวิธีลบแอปที่ติดมากับเครื่อง แอปอะไรที่ติดมากับเครื่อง คือเมื่อเรากดค้างไปแล้ว จะไม่มีตัวกากบาทข้างบน คือเราไม่สามารถลบแอปตัวนี้ได้อะค่ะ ก็จะมีหลายตัวนะคะ เพราะว่าระบบมันทำการติดตั้งมาให้นะคะ เราไม่สามารถลบได้ แอปบางแอปเราไม่เคยได้ใช้เลย เช่น พอเข้าไปในนี้ วิทยุก็ไม่เคยใช้ โปรแกรมบันทึกก็ไม่ใช้เลย Game Center ก็ไม่เคยใช้ อะไรบางอย่างก็ไม่เคยใช้นะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะลบออกเพื่อที่จะได้เพิ่มพื้นที่ให้กับโทรศัพท์ของเราเองนะคะ ทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้มาที่ Play Store ค่ะ แล้วพิมพ์ด้านบนนะคะ ค้นหานะคะ ให้พิมพ์ว่า Solid Explorer File Manager นะคะ SOLID Solid Explorer File Manager ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะคะ เข้าที่ตัวแรกเลยค่ะ แล้วให้กดปุ่มติดตั้งตรงนี้เลยค่ะ รอทำการติดตั้งสักครู่นะคะ เมื่อทำการติดตั้งเสร็จแล้วให้กดออกก่อนเลยค่ะ ตัวที่ติดตั้งแล้วจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ เราต้องใช้คู่กับคอมพิวเตอร์นะคะ เมื่อทำการติดตั้ง Solid Explorer File Manager แล้วนะคะ เราจะไปตั้งค่าโทรศัพท์ก่อนนะคะ เพื่อที่มันจะได้มองเชื่อมเห็นกับ USB ด้วยนะคะ ลืมบอกไปค่ะ ต้องเชื่อมสายโทรศัพท์เข้ากับคอมพิวเตอร์ก่อนนะคะ เมื่อเชื่อมต่อเสร็จแล้ว ให้ไปที่คำว่าการตั้งค่าค่ะ แล้วเลื่อนขึ้นไป ไปที่คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมนะคะ อันนี้ใช้ระบบ Android นะคะของ Oppo นะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไป ไปที่ตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์ค่ะ แล้วก็พิมพ์ตัวภาษาอังกฤษตามเขาเลยนะคะ PW PB กดใช้ค่ะ แล้วก็ทำการเปิดตัวเลือกสำหรับนักพัฒนาซอฟต์แวร์นะคะ เมื่อทำการเปิดแล้วให้ไปเปิดที่การแก้ไขข้อบกพร่อง USB ค่ะ เมื่อทำการเปิดเสร็จเรียบร้อยนะคะ กดออกได้เลยค่ะ จากนั้นให้ไปดาวน์โหลด เดี๋ยวจะเปิดลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้นะคะ ด้านล่างนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าดาวน์โหลดนะคะ ให้ทำการคลิกขวา Copy ค่ะ แล้วก็วางตรงหน้าเดสก์ท็อปเลยก็ได้นะคะ แล้วก็เมื่อวางเสร็จแล้วกดคลิกขวาแล้วก็ Extract Here นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ดับเบิลคลิกอีกรอบค่ะ กด yes นะคะ เสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าต่างหน้าจอเขียวๆมาให้นะคะ ให้ทำการเข้าไปในแอปที่เราโหลดมานะคะ คือ Solid Explorer นะคะ เข้าไปเลยค่ะ กดถัดไปค่ะ ถัดไปเลยค่ะ ถัดไปค่ะ ถัดไป แล้วก็ยอมรับข้อตกลงนะคะ เช็คถูก แล้วก็เสร็จสิ้นเลยค่ะ ก็อนุญาตนะคะ จากนั้นให้ไปที่ 3 ขีดด้านบนนะคะ แล้วเลื่อนขึ้นไป หาที่คำว่า แอปพลิเคชัน ตัวนี้ค่ะ แล้วไปที่คำว่าแอประบบนะคะ อันนี้คือแอประบบทั้งหมดนะคะ ตัวเขียวๆหรือตัวที่มันขึ้น Android อะไรพวกนี้อย่าไปลบเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เครื่องรวนหรือเสียหายได้นะคะ เอาเฉพาะสิ่งที่เราคิดว่าเราไม่ใช้นะคะ ขอเลื่อนไปเขียวๆนี่ห้ามเด็ดขาดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการลบแอปพลิเคชันนะคะ ในระบบ เราก็ขอเลือกที่วิทยุแล้วกันค่ะ อยากจะลบแอปวิทยุออกนะคะ ให้ไปที่ตรงคำว่าชื่อแพ็กเกจนะคะ แล้วด้านหลังชื่อแพ็กเกจให้เอาคำนี้ไปใส่ลงในกรอบสีเขียวนะคะ com dot ต้องพิมพ์ให้ครบนะคะ android.fmradio เมื่อพิมพ์ครบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กด Enter ได้เลยค่ะ เมื่อทำการลบเสร็จเรียบร้อยนะคะ จะขึ้นแบบนี้มาให้นะคะ ให้กด Enter อีกรอบหนึ่งค่ะ เมื่อกด Enter แล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาแบบเดิมแบบนี้นะคะ ให้เราเข้าไปดูที่ Solid Explorer นะคะ ว่าวิทยุมันหายไปหรือยัง เข้าไปที่ 3 ขีดด้านบนเหมือนเดิมค่ะ แล้วไปที่แอปพลิเคชัน ไปที่แอประบบนะคะ ไปที่ค้นหาด้านบนนะคะ พิมพ์คำว่าวิทยุ วิทยุรูปเมื่อสักครู่นี้หายไปแล้วนะคะ เหลือแต่รูปแบบนี้เราไม่ต้องลบนะคะ ลองเลื่อนไปหาดูแอปที่เป็นวิทยุ ในเครื่องมือนะคะ เมื่อสักครู่มีแอปวิทยุอันนี้หายไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถลบแอประบบที่ติดมากับเครื่องได้ง่ายๆ โดยไม่ต้องง้อช่างอีกต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะลบอันไหนก็ให้ทำตามขั้นตอนด้านข้างต้นได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ